ครับ สวัสดีครับ บันทึกณวันจันทร์ที่ สิบแปด พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับเรียนขออนุญาตนะครับ มาวันนี้เราก็จะมาหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนนะครับ มาบอกกล่าวเล่าถึงหรือที่เป็นการบอกกล่าวเล่าเรื่อง ที่มีความสำคัญเกี่ยวข้องกับ พระอาจารย์เชื้อหนูเพชรนะครับ หรือนะฮะหรือพระอาจารย์เชื้ออนุวัชโรภิกขุ นะครับ หรือหลวงพ่อเชื้ออนุวัชโรภิกขุนะครับ พระเกจิคณาจารย์ในยุค กลางค่อนมาทางยุคใหม่นะครับ ซึ่งปรากฏชื่อเสียงนะครับ ที่แสดงถึงความนะฮะศรัทธาเลื่อมใสอยู่พอสมควรนะฮะ แม้กระทั่งในปัจจุบันนี้วัตถุมงคลหรือมงคลวัตถุที่จัดสร้างในนามของนะฮะ หลวงพ่อเชื้ออนุวัชโรภิกขุเนี่ยนะฮะหรือหลวงพ่อหรือพระอาจารย์เชื้อ นะครับ หนูเพชร นะฮะวัดสะพานสูงบางซื่อนะครับ และนะฮะและวัดชัยพฤกษ์มาลาอาจจะไม่เคยได้พบเห็นจะเจอกันแล้วนะครับ ก็ขอให้ได้ทราบกันเพราะว่าเรื่องราวในวันนี้นะครับ ในวันนี้เราก็จะมาบอกกล่าวเล่าถึง นะครับ ที่เป็นการบอกกล่าวเล่าเรื่องกับการจัดสร้าง พระกิ่งนะครับ ก็ถือว่าในครั้งนี้เราก็ว่ากันนะฮะ นะฮะ โดยเฉพาะ เรื่องของพระกิ่งนะครับพระกิ่ง นะครับก็ถือว่าเป็น นะฮะการตกแต่งแทงระบายนะฮะชั้นครูฝีมือชั้นครู นะฮะก็เริ่มต้นตั้งแต่การปั้นหุ่นนะฮะปั้นหุ่น นะฮะการปั้นหุ่นของนะครับพระกิ่งหรือพระชัยวัฒน์เนี่ยนะฮะ ก็น่าจะเป็นที่ทราบกันดีแล้วนะฮะว่า เรามีสามส่วนเรียกกันว่าสามส่วนนะฮะ มีในส่วนพระเศียรส่วน องค์นะส่วนองค์พระแล้วก็ส่วนฐานบัวนะครับเราก็มักจะได้ยินที่ผมบอกอยู่เสมอๆนะครับหรือพูดอยู่บ่อยครั้งว่าคือว่าตัดหัว นะครับตัดหัวต่อตัวเปลี่ยนบัวนะครับเปลี่ยนบัว นะฮะเพราะในการออกแบบนะฮะหรือการปั้นหุ่นเนี่ยฮะก็อาจจะเอาในส่วนหัวนะฮะหรือส่วนที่เป็นพระพักตร์ นะครับที่มีลักษณะนะฮะแบบหน้าไทยหน้า จีนหน้าอินเดียหน้าทิเบตนะครับเอามาผสมผสานกับลำองค์พระนะฮะซึ่งนะครับซึ่งก็อาจจะมีหลายพระพุทธศิลป์หลายพระพุทธลักษณะรวมถึงฐานบัวที่ประทับนั่งนะฮะก็จะมีการ นะฮะ เป็นแปลงรูปแบบในลักษณะของบัวนะฮะบัวคว่ำบัวหงายนะครับซึ่งก็จะมีหลาย ลักษณะลักษณะที่แสดงถึงเอกลักษณ์หรือพระพุทธศิลป์ในยุค ต่างๆนะฮะในยุคต่างๆให้นักศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจกัน นะครับดังนั้นดังนั้นนะฮะ เราก็จะมาชมนะชม พระกริ่งนะครับที่ถอดแบบล้อพิมพ์ออกมาจากวัดสุทัศน์เทวรารามนะครับแต่นะฮะแต่นะฮะ มีการนะฮะมีการนะครับ ที่มีพระพุทธลักษณะหรือพระพุทธศิลป์นะฮะที่โดดเด่น นะครับตั้งแต่นะฮะตั้งแต่ นะครับ การถอดสาย นะครับทุลำนะฮะหรือสายนะฮะ ที่เรียกกันว่าสายทุลำตามแบบอย่างพราหมณ์นะฮะหรือสายเม็ดประคำออกนะครับสายเม็ดประคำออกแล้วเปลี่ยนมาเป็นจีวรห่มเฉียงนะครับดังที่เราเห็น นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตที่จะขยายรูปให้ได้ดูนะครับ นะฮะได้ดูพระพุทธศิลป์พระพุทธลักษณะนะครับ นะฮะอย่างที่เราบอกนะฮะหน้านะฮะเปลี่ยน นะครับตัดหัวต่อตัวเปลี่ยนบัวนะครับ ก็ให้ได้เห็นพระพุทธศิลป์นะครับเห็นการแทงนะแทงตะไบ ต่างๆนะฮะได้เห็นลักษณะ นะครับรวมถึงเนี่ยนะฮะ พระพุทธศิลป์ที่ เป็นเอกลักษณ์นะฮะในการผ่าล่องนะฮะผ่าล่อง นะฮะแทงตะไบนะครับที่เป็นแนวตะเข็บชายจีวรต่างๆนะครับให้ได้เห็นนะฮะว่ามีความเหมือนหรือความแตกต่าง รวมถึงฐานบัวนะครับฐานบัว นะที่ใช้บัวตารางมากกว่าบัวคว่ำบัวหงายเป็นบัวกีบหรือบัวเล็บช้าง นะครับก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว นะครับถือว่าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของพระอาจารย์เชื้อหนูเพชร นะครับเราจะไม่เห็นสายทุลำนะฮะสายทุลำหรือสายประคำสายไม่ประคำ นะครับเพราะว่าท่าน เอาออกตัวนี้ตัวนี้ก็ถือว่านะฮะเอาออกแล้วก็ใช้จีวรนะจีวร นะครับ นะ แล้วก็เราจะเห็นร่องตกแต่งแทงตะไบเห็นผิวนวะ โลหะนะฮะผิวเนื้อชนวนช่อนวลสายสูตรนะฮะการตอกตุกตู นะครับตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดตูนะฮะที่เป็นเม็ดพระศกนะฮะ อ่าองค์นี้นะครับ แท้ตาเปล่า นะครับแท้ตาเปล่าถึงขนาดนั้นนะถึงขนาดนั้นก็ยังมีนะยังมีคนตีเก๊นะครับแต่การที่เราจะตีเก๊หรือไม่ตีเก๊เรามาดูโค้ด โคด อะนะครับโคดอะหรืออะระหังนะครับ นะฮะแล้วก็การชักยันเนี่ยโคดนะครับโคดฐานนะครับฐานองค์พระเรียบนะครับฐานองค์พระเรียบ นะครับดังนั้นดังนั้นนะฮะเราก็จะมาบอกนะครับ มิติขนาดองค์พระนะครับมิติขนาดองค์พระฐานนะครับฐานมีความหนานะครับ ประมาณ สิบสี่จุด สิบหกจุดสี่ มิลลิเมตรนะครับ นะครับฐานมีความกว้างนะครับประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ ก็คือตัวตัวลักษณะฐานที่เราวัดก็คือตรงนี้นะฮะ ตัวนี้นะครับความหนาแล้วก็ความกว้างนะครับบางท่านก็เรียกว่าความยาวก็ได้ นะครับฐานบัวคว่ำนะฐานบัวคว่ำวงหงายนะครับ นะที่เป็นบัวตารางนะฮะบัวตารางนะ นะที่แทงตะไบล่องลึกคมชัดเจนนะฮะ นะครับเราก็จะได้สัดส่วนหรือไซซิ่งนะฮะ ความสูงประมาณ เก้าจุดสี่ มิลลิเมตรนะครับ เก้าจุดสี่ มิลลิเมตร ความกว้างองค์พระหรือความหนาเนี่ยฮะขององค์พระก็ประมาณเราก็จะดูจากด้านข้างนะครับ นะครับ สิบแปดจุดเก้า มิลลิเมตรนะครับ นะฮะความหนาขององค์พระก็จะประมาณ แปดจุดหนึ่ง มิลลิเมตรนะครับ แปดจุดหนึ่ง มิลลิเมตร นะครับแล้วก็วัดซิ่งวัดไซส์สัดส่วนจากตัวฐานแล้วขึ้นจนถึงตัวองค์พระ นะครับ นะฮะ ความสูงนะฮะรวมองค์พระประมาณ สามสิบจุดห้า มิลลิเมตร นะครับ ความสูงรวมฐานบัวประมาณ สามสิบเจ็ดจุดหก มิลลิเมตรนะครับก็ถือว่ามีลักษณะที่ค่อนข้างจะเป็นมาตรฐานที่บอกถอดแบบลบพิมพ์มาจากวัสดุก็คือข้างหน้ามีบัวเจ็ดนะครับข้างหน้ามีบัวเจ็ดแล้วข้างหลังก็ไม่มีกีบที่แปดด้วยนะครับถ้าเป็นกีบที่แปดก็จะเป็นลักษณะของวัดบวรนะครับวัดบวรนิเวศ นะฮะวิหาร ที่ทำลักษณะกันนะครับ อ่าเราก็ได้บอกกล่าวเล่าถึงแล้วองค์นี้เป็นพระที่สร้างอยู่ในยุคช่วงกลางๆประมาณหลังปี สองพันห้าร้อย แล้วนะครับหลัง สองพันห้าร้อย แล้วนะฮะเพราะพระพุทธศิลป์พระพุทธศาสนามีการเปลี่ยน นะมีการเปลี่ยนหรือมีการประยุกต์นะนะฮะเราก็มาดู นะครับองค์พระพรหมกับโค้ดใต้ฐานที่เราขยายมาให้ดู นะครับฐานจะฐานเรียบนะครับองค์พระจะวางตั้งได้นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกมีบางคนมีบางคนไปเห็นพระองค์นี้แล้วยังจะตีเข้าเก๊ นะครับตีเข้าเก๊นะฮะดูนะฮะให้ดูนะฮะการตกแต่งแทงตะไบเนี่ยนะฮะจะเห็นผิวองค์พระ นะครับ ที่เขาเก็บ เอาไว้ไม่หมดจะเห็นเนื้อนะฮะเนื้อออกเป็นทองดอกบัวหรือทองสำริดนะฮะตามซอกแขนตาม นะฮะซอกจีวรเนี่ยนะฮะเราก็จะได้เห็นนะครับ รวมถึงนะฮะสภาพความเก่าของเนื้อโลหะ นะก็ไล่เรียงเคียงไปโดยตามลำดับนะฮะที่เราเห็นผิวนะฮะ นะครับที่เขาแทงแทงร่องเอาไว้นะครับ วันนี้เราก็ได้มาศึกษา นะครับเรียนรู้ถึงพระกิ่งนะครับพระกิ่ง นะครับที่ถือว่าเป็นองค์คู่นะฮะองค์คู่ นะครับองค์ครูให้เราได้ นะฮะทำความเข้าใจกันให้ได้เห็น นะสำหรับคนที่บอกว่าองค์นี้เก้ อันนี้เก้นะฮะก็ให้ทำความเข้าใจกันว่าเอ้ยคุณไปตีพระเขาเก้เพราะคุณอย่าไปซื้อเขาถูก นะครับแล้วพระมันจะวิ่งราคามันจะปรับกันได้ยังไงนะครับก็ขอให้ได้ทำใจนะซื้อแพงก็ขายแพงเป็นเรื่องปกตินะขายไม่ได้ก็เก็บรอเวลาไว้ก่อนแต่คุณต้องกล้าซื้อ ให้เห็นพระแท้ๆแล้วก็ต้องกล้าซื้อนะครับ พระพุทธศิลป์พระพุทธลักษณะเช่นนี้ถ้าของเก๊ทำได้เหมือนนะฮะก็ต้องยอมกันแล้ว นะครับนี่ถือว่าเป็นองค์ครูนะครับองค์ครูให้ได้ดูกัน นะฮะในครั้งนี้เราก็ถือว่าเราได้นะฮะได้เปิดประสบการณ์ให้ได้เห็นนะครับพระกิ่งนะฮะว่ากันโดยเฉพาะพระกิ่งนะครับ นะครับ ให้ได้ทำความเข้าใจกันและให้ได้เห็น นะพระพุทธศิลป์อันประณีตนะครับอันประณีตอันบรรจงนะครับ นะครับรวมถึงกระแสเชื่อเนื้อโลหะนะครับที่ไม่ได้เป็นนวะนะฮะนวะเต็มสูตรนะหรือนวะเก้าอะไรอย่างที่ทราบกันนะฮะเราก็ให้ดูผิวพรรณวรรณะนะผิวพรรณวรรณะ นะครับองคาพยพองค์ประกอบต่างๆนะฮะเราดูแค่นี้เราก็รู้แล้วว่า อันนี้ของแท้ นะครับของแท้ นะฮะ นะครับ ก็คงจะต้องนะคงจะต้องขออนุญาตตัดตอนทนลงแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วในครั้งคราวหน้าเราจะได้พบจะเจอกันด้วยเรื่องได้สาระที่เป็นประโยชน์อันใด ให้ได้เปิดเผยแบไตนะให้ได้ศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจกันอย่างมีชั้นเชิงนะฮะ นะกันอย่าง นะมีลำดับมีขั้นตอนกันอย่างกว้างขวางก็ขอให้ติดตามกัน นะครับสุดท้ายนี้คงต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ